มาเมืองซำเตอเพาะสาวน้อยเพิ่นต่ำหูกอยู่ อันนี้ลูกต่ำมาเลยลูกเนี่ย
ปะเวียง
พะเวียงอ่าเก่งแท้เนี่ยเบิ่งดูเนี่ยว้ากำลังเริ่มเนาะกำลังเริ่มอีหล่าซื้อหยังเนี่ย
ชื่อฝน
น้องฝนเด้อน้องฝนหลานบ่าวเสียงบ่เนี่ยที่เห็นว่าเว้าถึงอยู่ เคยเห็นอยู่ในคลิปบ่าวเสียงอยู่ <laughs> โอ้เก่งเก่งเก่งลูกเก่งตั้มเป็นได้เฮิงละบ่เนี่ยน้องฝนนะตั้มตั้งแต่จักปีลูก
แต่
ฮะ
สิบสิบสิบปี
เจอนี่นะลูกจักปีแล้วเนี่ย
สิบสาม
สิบสามต่ำแต่อายุสิบปีบ่ลูกเออดีดีดีหัดต่ำไว้นะดีแล้วเนี่ย อันนี้พระเบี้ยงนี่ยาวจักเม็ดนี่ฝืนหนึ่ง
สองเม็ดสาว
สองเม็ดซาวเลยติลูกเสือเวลาจากมือ
ห้ามื้อ
ห้ามือ <laughs> ห้ามือฝืนเท่าเลย
สอง
ฮะ
สี่แสน
สี่แสนโอ้ในมือละเป็นแสนอยู่นี่นี่นะน้องฝนเนี่ยโอ้เก่งเก่งฮะเฮียนมอเลยล่ะลูก
มสาม
มสามแล้ว โอ้ เป็นสาวแล้วเด้มสามแล้ว อืม เก่งเก่งเนี่ยเบิ่งเพิ่นลายนี่ลูกออกเองบ่เนี่ยออกแบบเองบ่หรือว่ามีคนออกแบบเพ้อ
มีคนออกแบบให้
อันนี้อ๋อตำมือนะลูกเนาะอันนี้เพิ่นตำมือเด้บอกง่ายๆคือรับจ้างตำบ่
แม่น
อ๋อนี่เด็กน้อยสิบสามปี เก่งขนาดเลยเห็นบ่หาเงินได้แล้ว อืม อ่ะโอเค ยิ้มให้นะบ๊ายบายให้นะ <laughs>